คันชีวิตบ่มีเรื่องปิดบังซุกซ่อน ชีวิตมันก็สิง่าย เชื่อเทียนเด้อย่า
พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น Lucky Flame
เว้าความจริงซะ
ว่าออกมาแต่แม่ย่าสีนวล ทั้งเป็นอ่ำอ่ำอึ่งอึ่งเจ้าบ่ได้เป็นอัมพาตคือจังไอ้บุญกอบเด้ ว่าออกมา ว่าออกมาเดี๋ยวนี้ ว่าออกมา
บุญกอบ มึงหู้เรื่องแม่นบ่
ไอ้บุญกอบ ว่าออกมาไอ้ว่าออกมา อ้าปากกว้างๆไอ้เว้า ไอ้พยายาม
สายหยังลูกมึงกอบ ว่าอีกเถอะ ฮะ สารภาพ สารภาพอีหยัง
ย่าสีนวล ว่าวตามบุญกอบมันบอก เจ้ามีเรื่องอีหยังก็ว่าไม่เบิด ว่าวนี่ล่ะ
ว่าเมีย
พวกสูว่าย่าสีนวลเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระดูกคุณนายแสงบอ
อุ้ย บ่ดอกมั้งเจ้ บ่อยากสิคิดเลยเด้อ
ว่าออกมาแต่แม่ยาสีนวล เจ้าสิทำเป็นอ้ำอึ้งปากถือบ่ได้เด้
ฮัลโหลเทียน
ฮัลโหลบักยิ่ง เอามือถือไปให้ยากูดู กูสิเว้านำยา ยาจ๋า อีหลาเองเด้อ ตลอด20กว่าปีที่ผ่านมา เทียนฮักแล้วก็เคารพยาเสมอ เทียนอยากให้ยากล้าหาญ กล้าเผชิญหน้ากับความจริง คุณเข็มบอกกับเทียนว่า เกิดเป็นคน ต้องกล้ายอมรับความผิดของเจ้าของ อย่าหนีความผิด อย่าหนีความจริง คนเราต้องตรงไปตรงมา คันชีวิตบ่มีเรื่องปิดบังซุกซ่อน ชีวิตมันก็สิง่าย สำบาย บ่ต้องใช้ชีวิตซับซ้อนเด้อย่า เชื่อเทียนเด้อย่า เว้าความจริงซะ
พาขอร้องนะคะย่าศรีนวล เล่าความจริงให้พากับคุณโรจน์ฟังเถอะค่ะ ครอบครัวของเรา อยู่กับความเจ็บปวดทุกข์ใจมา20 กว่าปีแล้ว
จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย จะสู้ด้วยหัวใจ จากมือสิต้องได้ดี เทียนที่ซ่อนแสงอยู่ สิเฮ็ดให้หูในคุณความดี แสงสว่างจากเทียนเล่มนี้สิคอย ส่องทาง